Enemies detected.
อ่ะ
นี่ผมนี่เห็นตุ๊กตานี่ไหม เรามา เรามา twerk ด้วยกันเถอะ รีบมีเพื่อนแล้ว เรามา เออ twerk ด้วยกันเถอะนะ นายอยู่ที่นี่คนเดียวเวลาหรือยัง นานแล้วเหรอ เอ๊ะ นายเหงาไหม ไม่เหงาอย่างนั้นเหรอที่นี่มีอะไรให้เล่นบ้าง ไหน พาฉันไปหน่อยสิ <laughs> พาฉันไปดูหน่อยที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง
อุ้ย กูกำลังสังเกตเลยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้ ไอ้คลังแสงยังมีหนูท่ออยู่เลยวะไอ้เหี้ย กูบอกกูจะไม่ชาร์จแล้วกูวิ่งไปทำไมล่ะนะ เพื่อน อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย <laughs> ตายยกตีไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยผมก็งง ผม ผมเห็นแล้วนะเว้ยผมนึกว่าไม่ใช่คนไอ้สัตว์เพื่อนมันตายอยู่ตรงนั้น แล้วผมยืนยืนเอ๋อไง เหี้ยเนี่ย เห็นปุ๊บแล้วผมหันไปดูเอ๊ะมันใช่คนหรือเปล่าวะ ไปโดนมันซัดซะก่อนจบเลยครับ กูก็ยังเดินหนูท่ออยู่เลยเนาะไอ้เหี้ยมึงคนไทยหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ย กู ตึง ตึงเปรี้ย กูเล่นตึงแค่ไหนกูก็โดนหนูท่อลูดอยู่ดีผมกำลังงงเลยมันนั่นนั่นมันใช่คนหรือเปล่าผมเห็นตอนแรกผมก็เลยเล็งไปหามันเว้ย ไอ้เหี้ยคนจริงๆด้วย ไอ้สัตว์ เออเม็ดเดียวหลับ เม็ดเดียวหลับ เออ ศัตรู โอ้โหไอ้เหี้ย หนูท่อที่แท้จริง <laughs> กูขึ้นเพราะกูฆ่าเยอะเนี่ยนะ ก็ ไม่ได้ใหญ่ แต่แค่ไม่ได้หลอดออกมาแค่นั้นเอง เอ้ย ก็ผมว่ามันก็ ยังไงอะมันไม่ใช่ห่วงพลิกผมแล้วนะผมก็ เจอทีมดีครับทีมรอบนี้เจอทีมดีมันก็ค่อยยังดีขึ้นไปหน่อย เพราะว่าเขาวิ่งตามผมนะ แต่ถ้ากูเห็นมึงนะกูสังเกตมึงก่อนนะไอไอต้นไม้มันบังเว้ยบังปุ๊บผมไม่แน่ใจว่ามันคนหรือเปล่าวะผมก็เลยหันไปไอ้เหี้ยพอหันไปแม่งก็เท่านั้นแหละเรียบร้อย ตายห่าเลย คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ ผมน่าจะโดนหนูท่อดักยิงอีกเหมือนเคยนะครับ คลิปแต่ละคลิปผมก็น่าจะมีแต่การตายนะครับเพราะว่าโดนหนูท่อลูกตายห่าแค่นั้นครับ แต่ผมเห็นผมผมเห็นมันแล้วแต่ผมไม่แน่ใจเว้ยมันอยู่ในพุ่มเว้ยไอ้เหี้ย พุ่มหรือพุ่มไม้มันบังผมวะตอนนั้นผมจำไม่ได้คือผมไม่รู้ว่าแม่งเป็นคนอะเอาง่ายๆผมไม่สังเกตด้วยผมผมก็เลยแบบเอ๊ะนั่นคนหรือเปล่าผมก็เลยเล็งไอ้เหี้ยพอจะเล็งแค่นั้นเรียบร้อยไม่ทันได้เล็งตายห่าเลย อืม นั่นก็คือการเรียนรู้ครับ แต่ ก็ยังดีกว่าตายที่แล้ว ผมก็ยังได้เล่นอย่างที่ผมได้เล่นเพราะว่า มันเป็นปืนที่ใช่สำหรับผม เม็ดเดียว ขอแค่เม็ดเดียวแค่นั้น ขอแค่เม็ดเดียวอืม ว้าว อืมโอ้ อืมตี้คนไทยนี่เอง อืม โอ้ มันยิงผมไม่โดนอ่ะผมยิงมันเม็ดเดียวตายห่าไปเลย <laughs> โดน โดนสวนไอ้เหี้ย ยิงอกไม่ยิงไอ้ยิงไข่มันมีที่ไหนนะมันจะไปสู้ผมได้ยังไงวะ แต่เพื่อนมัน เล็งอกเลยอะหลับเลยอกอะ ไม่ไม่ทันได้ตอบโต้ คือถ้าผมไม่ตายนะเว้ยมันตาย เพราะว่าผมถือฟอใช่ไหมผมวิ่งช้าผมถือฟอเว้ย ผมกะแล้วต้องมาเจอเฮี้ยเฮี้ยอะไรแบบนี้ เรียบร้อย โดนลูด <laughs> อืมก็คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกทีนะ เงินก็ ลดลงไป ก็แสนเพราะแมปเฮียเนี่ย แมปเฮียเนี่ย ที่ผมคือผมต้องการตอนนี้ก็คือเหรียญเหรียญทุยเหรียญเนี่ยไอเหรียญเนี่ย ผมจะเอาไปซื้ออันนี้นะทุกคนไอ้อะ ผมก็เลยต้องลงเว้ยเพราะว่ามันได้เยอะได้ทีละเป็นพันนะเว้ยเพราะว่าผมฆ่าเยอะอยู่แล้วใช่ไหม แต่ผมไม่ได้ออก เน้นฆ่าไม่เน้นออกแต่ผมต้องการเหรียญนี้เพราะว่า ซีซั่นไหนมันมีครั้งเดียวเนาะไอไอพวกเนี้ย แต่ปกติผมไม่ได้เก็บนะ เพราะผมไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะขนาดนั้นนะ แต่รอบนี้ผมก็เลยจะมาเก็บ เก็บไม่ได้ คนอื่นเขามีเวลานะ ผมไม่มีเวลา ก็ดูจากชั่วโมงการเล่นผมอะ เนี่ยกำลังจะแปดร้อยชั่วโมงเองนะครับ นิดเดียวเองอะ อืม โอกาสรอด ตอนแรกเป็นยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนะ เฮ้ย นี่ไง ยี่สิบแปด อัตรารอดชีวิต อันนี้มันมั่วครับ อย่าไปเชื่อ เนี่ย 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 อย่าไปเชื่อ นอนอเชื่อไม่ได้เนี่ย <laughs> ไอ้ตรงเนี้ย ก็คลิปนี้ไปจริงๆละ ผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่คลิปนี้ก็ยังดีกว่าคลิปที่ผมจะลงที่เป็นคลิป เอ็ม โฟร์ แต่ผมยังไม่ได้ลงนะ เป็นคลิปผมอัดก่อนหน้าเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งผมใช้ เอ็ม โฟร์ ใช่ไหม แล้วผมยิงระยะไกลไม่ได้ แล้วส่วนไอ้ไอ้คนที่ผมยิงอ่ะมันมีสไนป์แต่ผมไม่ได้เก็บเว้ย เพื่อนแม่งดูดเลยอ่ะ ดูดศพเลยอ่ะ เนี่ยตามไม่เกี้อ่ะ ดู ดูตามไม่เกี้อ่ะ เออ เพิ่มเติม เออไอนี่ ไอตัวนี้ ไอตัวแรกเลย ผมยิงตายหาตัวแรกเลย ไอเนี่ยแหละ เนี่ยมันมีสไนเว้ย เห็นไหม ผมยิงไอเฮี้ยนี่ตายใช่ไหมทุกคน ผมก็ปาระเบิดเข้าไปซ้ำเว้ย เพื่อนผมแม่งรู้เลยอะดูดเลยอะดูดแล้วก็ไปหมอบ หมอบบนกำแพง What the fuck ไม่ช่วยผมเลยอะทุกคน